นี่ฉันจะบอกให้เธอรู้นะ จริงๆแล้วรามินทราเนี่ยเป็นคนใจดีจะตาย และที่สำคัญตอนนี้ เธอก็ได้คุยกับฉันมินทราแล้ว เธอเห็นหน้าฉัน เธอก็น่าจะรู้แล้วว่าฉันมินทราเนี่ยเป็นคนยังไงจิตใจดี ไม่ได้ดุร้ายอย่างที่คนเขาลือกัน ว่าแต่เธอเนี่ยเธอมีชื่อว่าอะไรเหรอ
เออหม่อมฉันมีชื่อ
เอ้า
อ๋อ
เธอชื่อชื่อว่าเหรอ
ไม่ใช่มาลัยไหมคะ
อ๋อฉันก็นึกว่าเธอชื่อ ชื่อชื่อนี้
เอาเขาชื่อ
เธอชื่อว่ามาลัย
ใช่ไหมคะ
อ๋อ หน้าตาก็สวย ชื่อก็ยังเพราะอีกต่างหาก
ขอประทัยไหมคะ
แล้วสัตว์เลี้ยงเธอล่ะชื่ออะไรเหรอ
ผู้หญิงสองคนที่เป็นเพื่อนฉันเอง
เพื่อนจ้า
อ๋อ
จ้าเพื่อน
ชื่ออะไรกันน่ะ
อ้าวมึงชื่ออะไร
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อบันไลจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ ชื่อบรรลัย
ทีนี้ต้องถูเกลือก่อนนะ เอาไอ้นั่นยัดนะตะไคร้ยัดท้อง
ตัวอะไรเนี่ย
ตึงชโยไง
อึ่งที่ไหนไหวคน ฮะ
ชอบมาอะไร
อุ้ย มืออยู่นี่
ชอบมาอะไร
โอ้โหหัวหน้า
ไม่ได้มอง
โอ้ มองมันก็ได้
จับลูกกระโปเตะกัน
คืออะไร
กันไกรตัดเล็บ ไป
ทำอะไร
ทำอะไรก็จีบอะไรสิ
จะไปจีบได้ไงเล่า
จะตายไหมเนี่ย
เราม
นั่นิน่ะสิ
นทราจีบไม่เป็นนะสิ
จีบไม่เป็น
ก็ที่เรียก.